การขอแก้ไขเปลี่ยนแปลงรายละเอียดในใบอนุญาตโฆษณาเครื่องมือแพทย์ เมื่อต้องการเปลี่ยนแปลง แก้ไข
ปรับปรุงรายการในใบอนุญาตโฆษณาเครื่องมือแพทย์
ในส่วนที่ไม่ใช่สาระสำคัญ ผู้ประกอบการสามารถยื่นคำขอแก้ไขเปลี่ยนแปลงรายละเอียดใบอนุญาตโฆษณาเครื่องมือแพทย์ หรือ
ฆพ4
ผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ในระบบ Skynet โดยรายการแก้ไขเปลี่ยนแปลงต้องเป็นส่วนที่ไม่ใช่สาระสำคัญ เช่น การเปลี่ยนสถานที่ตั้ง การเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์ การเปลี่ยนขนาดและอัตราส่วนของข้อความ การเปลี่ยนสีพื้นหลัง การเปลี่ยนการจัดวางข้อความและภาพที่ไม่ทำให้ความหมายของโฆษณาที่ได้รับอนุญาตเดิมเปลี่ยนแปลงไป การเปลี่ยนสิทธิประโยชน์หรือโปรโมชั่น การเปลี่ยนราคา การเปลี่ยนชื่อบริษัทกรณีเลขนิติบุคคลเดิม การเปลี่ยนชื่อร้านที่จำหน่ายหรือชื่อผู้จัดจำหน่าย การยกเลิกการแสดงรูปภาพหรือข้อความบางประการที่ไม่ใช่สาระสำคัญ โดยไม่มีการขอเพิ่มหรือเปลี่ยนแปลงรูปภาพใหม่ สำหรับเอกสารที่ใช้เพื่อยื่นคำขอแก้ไขเปลี่ยนแปลงรายละเอียดในใบอนุญาตโฆษณาเครื่องมือแพทย์ได้แก่ 1. หน้าโฆษณาใหม่เป็นไฟล์ PDF ภาพสี ผู้ดำเนินกิจการลงนามรับรองเอกสาร 2. ใบอนุญาตโฆษณาเครื่องมือแพทย์และสำเนาหน้าโฆษณาเดิมที่เคยได้รับอนุญาตผู้ยื่นคำขอลงนามรับรองเอกสาร 3. แบบคำขอแก้ไขเปลี่ยนแปลงรายละเอียดในใบอนุญาตโฆษณาเครื่องมือแพทย์
หรือแบบฆพ4
ลงนามโดยผู้ดำเนินกิจการหรือผู้ยื่นคำขอ 4. หลักฐานประกอบสำหรับหัวข้อที่ต้องการแก้ไข ผู้ยื่นคำขอลงนามรับรองเอกสาร โดยมีค่าธรรมเนียมคำขอ 500 บาท
ระยะเวลาดำเนินการ
รวม 15 วันทำการ กรณีที่ยื่นคำขอหลัง 16:30 น.ระบบจะถือว่าเป็นการยื่นคำขอในวันถัดไปนะครับ
โดยผู้ประกอบการสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่คู่มือการยื่นคำขอแก้ไขเปลี่ยนแปลงโฆษณาเครื่องมือแพทย์ได้เช่นกันครับ